เราให้ชมกันทุกยกหมัดขวาต่างฝ่ายต่างสวน ปาเกียวน้อยโอ้ยขวาลำตัวเม็ดนี้ผวาเลยนะครับ นี่ครับนี่คือศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับติดตามชมกันได้ในเดือนหน้าอีกครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ขอบคุณคุณสิทธิชัยทองมีนะครับบริษัทดีสิทธิชัยกู้แทจำกัดแชมพูและครีมนวดผมกู้แทครับและคุณสมชายมณวิทยาการครับโมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างทุกชนิดครับ
มาสู้กันต่อบนเวทียก7ดูใครๆก็ดูนึกว่าจะไม่รอดไม่เกิน5 ยก โอ้โหต่อยไปต่อยมาคุณชาญชัย
ไม่มีอาการนะเจอหมัดของขวัญพิชิตยังไม่มีออกอาการนะครับ ฮาจิ ดู ยังว่าไม่ได้ครับเจอหนักๆสะสมมากๆเยอะๆก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับเพราะรางวัลน็อกนี่รอไว้เยอะเลยที่จะมอบให้กับผู้ที่ชนะน็อกนะครับ
บางทีบางครั้งเนี่ย เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆเนี่ยขวัญพิชิตแกก็บอกนะ พี่หมิงครับรู้สึกว่าจะต้องอยู่ไกลแกหน่อย
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่า แกหอมเกินไปไง
แหม่ดูครับ 1-2 ก็ลำตัวกับพิชิตเหมือนกัน โอ้โหตอนนี้ครับ
โอ้ย พยายามเล่นเป้าใหญ่ของฮาจินะครับขวัญพิชิตไล่ไปที่มุมหมัดขวาตรงหมัดขวาตรงแล้วฮุกด้วยซ้ายลำตัว 1-2 ต่างฝ่ายต่างแรก 1-2 ขวัญพิชิตมาเป้าใหญ่ไม่ต้องขึ้นบนนะเล่นลงล่างอย่างเดียว เล่นลำตัว แม่เจอเยอะเจอมากแต่ยังไม่มีอาการนะครับฮาจิ
โอ้โห ยังไม่เคยโดนใครน็อกมาก่อนด้วยนะครับแพ้6ครั้งนี่แพ้คะแนนหมดกับทางด้านฮาจิวันนี้มาดูว่าเจอปากเกียวน้อย
โอ้โห โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
นะฮะ ครับ
คุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์จากบางบอนชกอภารากร ทางขยา ตราใบห่อยำทัน ดิสดวงทวารหนักตราใบห่อในห้างอิสระอาคาบาชาวันนี้มาด้วย
อ้าว กำลังใจเยอะครับมา ดูครับขวัญพิชิต โอ้โหกอดไว้ก่อนครับ มาโดนหนีบหมัดด้วยฮะดูครับหนีบหมัดไว้นะครับ โอ้โหเก็บซ้ายของขวัญพิชิตไว้เลยครับ ยูมา โอ้โหเสียงพี่เลี้ยงนี่ตะโกนดังลั่นเลยครับ
มาต้องลุ้นกันจนครบยกแล้วครับดูเกมแล้วนี่ ยังไม่สามารถที่จะหยุดทางด้านฮาจิได้นะครับขวัญพิชิต 1-2 แต่จริงๆแล้วในยุคที่ชกมวยไทยนี่หมัดนี่สะกดคู่ต่อสู้หลับหลายต่อหลายรายนะครับ
เยอะ เลยทีเดียว
ฮะ
ไอหมัดพลังช้างนะครับ
ใช่ แล้ววันนี้นะครับมาต่อยที่ศูนย์กีฬาในร่มอาคาร30 ปีของมหาวิทยาลัยศรีประทุมกรุงเทพเนี่ยอากาศเย็นสบายงามช้าโอ้ย
ครับโอ้โหเนี่ยมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับเพราะว่าเย็นเจี๊ยบ
หมดยกครับหมดยก
จุมาอาจิจากแทนซาเนียนะครับ
นี่คุณสมิงขาว คุณอมรินทร์บอกว่าไปอยู่ใกล้ๆฝ่ายแทนซาเนียรายนี้เนี่ยโอ้โหมันใช้กลิ่นตัวเข้าสู้หรือเปล่า
นี่ครับต้องใส่แว่นแบบนี้ครับ ขอบคุณคุณสุนทรจารุมนนะครับห้องอาหารโฮคิทเช่นเม่งจ่ายโฮคิทเช่นซีฟู้ดถนนพระราม3ซอย52ครับช่องนนทรีเขตยานนาวานะครับรวมทั้ง บริษัทไบวูดฟาร์มาซูติคอลจำกัดนะครับแล้วก็บริษัทแอคคอร์ดพรีเวลอิเล็กทริกจำกัด1999นะครับ และบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดโดยคุณวินัยวิระภุชงค์ครับ
มาลุ้นต่อยก 9 คุณชาญชัยรายการมวยไทยเป็นวันที่
เอาวันจันทร์นี้นะ
โอ้แล้ว
วันทรงชัยอ่ะ ใครที่เป็นแฟนของวันทรงชัยนะ
ครับ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะราชดำเนินจัดไว้ดีชุดเล็กน่ารักเนียนตามากเลยนะนำรายการพิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยของเสียแขกโอ้โหที่ต่อยแต่ละครั้งนี่เอาทองไป เรียกว่าโอ
ให้ท้องอย่างเดียว้
แจกเลยชนะเอาทองไปเอาเงินไปนักมวยกำลังใจเยอะเลยพิชิตชัยใส่กับลำน้ำมูลเล็ก อาจจะ หลายคนดูฟังชื่ออาจจะไม่ถึงนะลำน้ำมูลเล็กแต่ว่าได้น้ำหนักนะ
แล้วก็แข้ง
ได้ตัวใหญ่
เอ้า
มาแต่ว่าตอนนี้บนเวทีใส่กันสนุกนะครับ
บนเวทีก่อนยก 9ยก9นี่ ซัดกัน12ยก
เมื่อสักครู่นี่หวาดเสียวเหมือนกันนะครับทางด้านยูมานี่รัวหมัดใส่เจ้าจุกขวัญพิชิตหรือว่าปาเกียวน้อยเนี่ยดีว่าดึงหลบได้เหมือนกันนะครับแต่ก็มีโดน ถือว่าเป็นคู่ชกที่แหม ดูแล้วนี่เหนียวแน่นอันตรายเลยครับ
ต่อยกันดีจริงๆคู่นี้นะครับพลาดไม่ได้ด้วยขวัญพิชิต โอ้โห
โอ้โห
ฮะ โดนเต็มคางเลยนะครับแต่เฉยเลยเฉยลูกเดียวเลย
นี่ในยุคที่ต่อยมวยไทยถ้าเจอแบบนี้นะจบเกมเลยนะครับโอ้นี่โดนเต็มๆไม่มีอาการนะครับ อาจิแต่ ดูดิดู ยังล่อหลอก ยื่นหมัด หลบหมัด ออกไปเรื่อย ยังไม่มีอาการนะครับนี่เป็นยกที่9
โอ้โหต้องยอมรับเลยนะครับวันนี้ ในศึก M150 ที่โลกวันทรงชัยนะครับ
ก็เป็นการสั่งมวยของดร.ศิรภพนะครับรัตนสุบรรณที่สั่งคู่ชกนี่เหนียวแน่นอันตรายอย่างนี้มากับฝ่ายต่างประเทศของวันทรงชัยครับ แหมแล้วหนีบหมัดด้วยนะครับโอ้โหเทคนิคเยอะครับ มานี่เข้ามาลงทุนหน่อยครับขวัญพิชิต โอ้โหนี่ครับ แล้วโต้เลยนะแหมแล้วโยกเข้ามาวงในครับ ยูมาโอ้โหเอาเลยครับแม่โดนซ้ายเต็มๆกันเฉย เอาละครับแฟนมวยก็ เร่งเร้านะครับอยากเห็นน็อกครับแม่แต่ดูครับยูมาเนี่ยยังยืนหมัดหน้าหมัดโอ้ย
ไม่
โอ้โห
โอ้ดู
ก็เร่งกะจะน็อกแต่มีโดนสวนเหมือนกัน เพราะว่าจูมาจากแทนซาเนียแกก็อึดและตื้อด้วยนะครับอึดและตื้อด้วย
ขอบคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดนะครับเครื่องดื่ม M150 ชีวิตไม่มีลิมิตครับประกันชีวิต AIA นะครับและบริษัท สากลเบเวอเรจจำกัดนะครับโดยคุณชฎาพลรามันอุดมครับ มาถึงยกนี้นี่ ปลายช่วงปลายแล้วนะครับ จะน็อกได้หรือเปล่าครับขวัญพิชิตหรือว่าปาเกียวน้อยลิตเติ้ลปาเกียว หลายคนอยากดูฟอร์มมากนะครับหลังจากไป สร้างชื่อในการชกกับซูชิหมิงที่โคไทยอารีนามาเก๊ามาแล้ว มาดูลำตัวเข้าไป ทางด้านนักมวยแทนซาเนียนี่ครับโอ้โหก็ยังมีโต้ตลอดนะครับ มาถึงไปปลายจะครบ12ยกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังทนทรหดเหลือเกิน และสู้ด้วยยังมีออกหมัดโต้นะครับ วงในนี่โอ้โหก็แลกกันทางด้านขวัญพิชิตด้วยแล้วมีวิ่งออกมาฉากออกมาบ้างครับ โอ้โหอัปเปอร์คัตนี่แหละมาเผลอๆนี่มีอัปเปอร์คัตนะครับ ขวัญพิชิตนี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับ อยู่ภายใต้การฟิตซ้อมที่13เหรียญ โดยคุณสมชัยเทวนกุลและคุณสายันกันเจียกนะครับคอยดูแล
วันนี้มาด้วยนะวันนี้มานะคุณสมชาย
วันนี้มาด้วยนะครับ
มา
คุณสมชายเทวนกุลคุณสายันกันเจียกครับ
โอ้เรื่องมวยนี่รักมวยมากๆแสงมณีตัวนี้ใช่ไหม มาซ้อม13เหรียญแล้ว
ชนะไปแล้ว
เอาชนะไปแล้วเอา
แม่แต่ขวัญพิชิตจะน็อกหรือเปล่านี่ก็คือ ที่ต้องติดตามแล้วครับแม่โดนเต็มๆแล้วครับ มีอาการหรือเปล่ายูมา
โอ้โห สายล่างสายขวาบนเอาสายล่างเอาอัดอีกเอา
อาจมีแผ่วปลายๆนะครับดูนี่ครับ ยูมา กรรมการเตือนนะครับอาสุรัตน์สร้อยกระจ่าง ขวัญพิชิตลุยครับ โอ้โหโดนขวา แม่นี่นะครับ อันตรายตรงนี้ครับแกต่อยเร็วนะครับ ขวัญพิชิตเดินอีกโยกมากกว่านี้ครับ เข้าถึงวงใน โอ้โหนี่ไม่โดนหลบได้ครับ แม่ช่วงปลายยกครับขวัญพิชิตเดินอีก แม่ซ้ายวืดไป
ยกที่ 11 นะครับ ต่อยขวาลูกนี้นี่ พยายามสวนเหมือนกันครับ แทนซาเนียรายนี้
นักศึกษาสาวๆสวยๆก็ยังนั่งชมกันอยู่นะครับขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้รอยัลดีจำกัดครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยนะครับ บริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดครับโรงงานผลิตอุปกรณ์มวยนะครับวันธงชัยและ S1 ครับบริษัทจิรภาเซรามิกจำกัดรวมทั้งขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬามวยโลกและมวยสยามเอ็กซ์ต้า9ด้วยนะครับ
ครับพร้อมทั้ง M150 ชีวิตไม่มีลิมิตนะครับ ที่เรื่องของมวยสากลมวยไทยนี่จะมีให้ชมกันตลอดนะครับ
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่ามีมวยที่ไหนไปที่นั่นแหละครับพร้อมทั้งเสือ 11 ตัวโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ และวันนี้ยังมีทางด้านคุณสุนทรจารุมนนะครับห้องอาหารโฮคิเช่นนะครับ
รวมทั้ง
พร้อมทางกาแฟโบราณของเซนุยนะครับกาแฟตรามังกรบิน
ครับ
โอ้โหหมัดขวาเม็ดนี้เต็มๆครับ
โอ้ย ยกสุดท้ายครับ น็อกยกสุดท้ายหรือเปล่าโอ้โห
ลงไม่ลงไม่มีสิทธิ์เมา
เมาแล้วครับเมาแล้ว
เตะเมา
ตอนนี้เมา ย้ำอีกทีครับโอ้ย
โอ
อยู่มาโอ้
้
ย
ยดูเต็ม
โอ้โห
น็อกไม่ได้น็อกไม่น็อก
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มีสิทธิ์
น็อกได้
มีสิทธิ์ครับโอ้โจงชุดใหญ่โอ้ทนจริงๆครับ
โอ้โหนิดเดียวครับ
มาเร่งได้น็อกได้น็อกเลยน็อกได้น็อกเลย
โอ้ย
1-2มาเป็นชุด
โอ้โหหน้าหงายหมดแล้วครับอยู่มาโอ้โหบวกด้วยโอ้ย ใครจะน็อก
โอ้โหยืนหยัดอยู่ได้ครับดูครับ
โอ้
หน้าลงจริงๆครับ โอ้ เปี้ยงเปี้ยงเรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
ยกสุดท้ายน็อกไปแล้ว ปาเกียวน้อยครับขวัญพิชิต
มา
13 เหรียญกสเพชร
สุดยอดครับสุดยอดครับ สุดยอดครับ ออกมาแต่ละหมัดนี่ มันน่าจะลงตั้งแต่หมัดแรกนะครับดูเกมของขวัญพิชิตแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวดูภาพสโลว์ช้าๆนะครับเปี้ยงครับขวาตามด้วยซ้าย ขวาอีกหมัดหนึ่งเมา ยังเมาอยู่นะครับ
โอ้โห
เปี้ยงครับเต็มเต็มมาอยู่ไม่ได้ครับอย่างนี้โอ้โหจุดโฟกัสครับ
นี่แหละครับ โอ้โห
โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา
อยู่ครับ
ทั้งนั้นเลยแต่ละเม็ดแต่ละดอกดูครับหมัดของขวัญพิชิตปาเกียวน้อย
อย่างนี้ต้องเป็นปลาเกียวจริงๆนะฮะน็อกแบบนี้นะฮะ
โอ้ดู
เวลา1 นาที 49 วินาที
ในยุคที่ต่อยมวยไทยนี่เจอแบบนี้หลับหมดเลย
หลับนะนี่ก็หลับเกือบหลับเหมือนกัน
ฮะ นี่ว่าถือว่าทรหดมากเลยเจอเข้าไปหลายหมัดสะสมไปหลายหมัดเลยนะครับ
เมาก่อนถือว่าโหดมาก ฮะ
ฮาจิ
เมาก่อนไงแล้วก็โดน
ฮะ นี่ดูเลยเต็มเต็มทั้งนั้นเลยครับแต่ละหมัด
นี่มาเร่งโอ้โหเนี่ยแหละครับ
นี่หมัดหลังนี่แหละครับ
ไม่ไหวจริงๆครับโอ้โห ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหซ้ายหมัดนี้นะครับโอ้โหเต็มเหนียว
พักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวมา
ปาเกียวน้อยครับ
ในรุ่นฟลายเวทของ WBO Oriental นะครับ ในรุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ต้องยอมรับว่าสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายต่อยแบบถ่ายหนังเลยนะครับรุนแรงมากขวัญพิชิต 13 เหรียญเอเพล ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีประทุมท่านดร.โสภิต พาโนมัย แล้วก็ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการเทคโนโลยีนะครับดร.อภิรดี ขอเรียนเชิญดร.ปรางทิพย์ยุวานนท์ฝ่ายต่างประเทศบริษัท วันทรงชัยจำกัดคุณศิรภพรัตนสุบรรณนะครับ แล้วก็ในนามของ M150 พิชิตโลกวันทรงชัยคุณสุกิจเทพวันนะครับนี่แหละครับวันนี้ต้องยอมรับคุณสมชายจาก13เหรียญนะครับวันนี้โอ้โหปลื้มเลยเพราะว่าลูกศิษย์นี่ยกสุดท้ายนะครับต่อยอยู่ทั้งนักมวยจากแทนซาเนียที่ว่าทนนักทนหนาแล้วก็เรียบร้อยไปเลยนะครับ